โอ้ยละน้อย ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องคอยทั้งดอนแดงฟ้าห้องแห้งทั้งเมียงแมว น้องคิดฮอดบ่พอแพ้แล้วกันพ่อแม่อายบ่พร้อมหมอยอมให้ แม่นแต่งงานเอ้ย
เสียงร้องรำในกลุ่มผู้สูงอายุบ้านหนองตูม ขณะประกอบอาชีพเสริมหลังว่างเว้นจากอาชีพหลักคือเกษตรกรรม ผู้สูงอายุในหมู่บ้านหนองตูม ถือเป็นกลุ่มประชากรหลักในชุมชน คิดเป็น65%ของจำนวนประชากรทั้งหมดในหมู่บ้าน ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนแต่มีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยจะเห็นได้จากกลุ่มผู้สูงอายุที่มารวมตัวกัน ประกอบอาชีพเสริมคือ การทำไม้กวาดดอกหญ้า ส่งออกในนามเทศบาลตำบลหนองตูม ซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนกลุ่มอาชีพประชากรตำบลหนองตูม จึงมีการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุได้มาพบปะกันทำอาชีพเสริมแต่อยู่ในภายใต้วิถีใหม่
ตอนนี้ที่เข้าอบรมนะครับก็จะมีสมาชิกจาก หมู่ที่1ที่2นะครับแล้วก็หมู่ที่5หมู่ที่11แล้วก็หมู่ที่10นะครับประมาณ20คน นะครับที่รับครั้งนี้นะครับ คิดว่าน่าจะขยายไปในอนาคตนะครับในงบประมาณหน้า อาชีพเสริมนะครับสร้างรายได้หรือเป็นอาชีพหลักในอนาคตต่อไป นะครับในเรื่อง การ ส่งเสริมสนับสนุนอาชีพตรงนี้นะครับ
จะถือได้ว่าเป็นการทำให้ผู้สูงอายุในชุมชน เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ ทั้งกาย ใจ เป็นสังคมสูงวัยต้นแบบ เป็นการร่วมมือกันในชุมชน ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ในการจัดกิจกรรมที่ดี ของกลุ่มวัยทำงาน ในการวางรากฐานให้สังคมสูงวัย มีรายได้ และมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ รองรับสังคมสูงวัยอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป